7 ฟีเจอร์สำคัญของ SOLIDWORKS ที่คุณต้องรู้ 1. การออกแบบแบบ Parametric ช่วยให้วิศวกรควบคุมขนาดและความสัมพันธ์ของส่วนประกอบต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่า parameter นำไปสู่การอัปเดตโมเดลทั้งหมด โดย Automatic ลดเวลาที่ต้องใช้ในกระบวนการที่ซับซ้อน เพิ่มความยืดหยุ่นในงานออกแบบอย่างมืออาชีพ 2. เครื่องมือประกอบชิ้นงานของ SOLIDWORKS ช่วยตรวจสอบความเข้ากันได้ ตรวจจับการชนกัน interference detection และวิเคราะห์การเคลื่อนไหว motion simulation ทำให้มั่นใจได้ว่าชิ้นส่วนต่างๆทำงานร่วมกันได้สมบูรณ์ 3. สำหรับงานออกแบบโลหะแผ่นฟีเจอร์นี้ช่วยให้คุณตัดพับและคลี่งานโลหะ พร้อมสร้างแบบ 2D เพื่อการผลิตได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ 4. ประเมินปัจจัยสำคัญ เช่น แรงเครียด การสั่นสะเทือน และอุณหภูมิ ด้วย SOLIDWORKS Simulation เพื่อความมั่นใจในความแข็งแรงของโมเดลก่อนสร้างชิ้นงานจริง 5. สร้างภาพ render คุณภาพสูง ที่สมจริงโดย Visualize Feature นี้ ช่วยให้วิศวกรนำเสนองานออกแบบได้อย่างมืออาชีพ และดึงดูดสายตามากยิ่งขึ้น 6. ฟีเจอร์นี้ออกแบบเฉพาะสำหรับงานโครงสร้างเหล็ก ช่วยจัดการจุดเชื่อมต่อ และการสร้างโครงสร้างอย่างแม่นยำ ตอบสนองการทำงานสำหรับโครงสร้างที่ซับซ้อนได้ดี 7. SOLIDWORKS มีฐานข้อมูลชิ้นส่วนมาตรฐาน เช่น น็อต สกรู และอื่นๆ ลดเวลาการออกแบบซ้ำซ้อน ทำให้งานคุณเสร็จได้ทันทีอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้และใช้งานฟีเจอร์เหล่านี้อย่างเชี่ยวชาญ จะช่วยพัฒนาความสามารถด้านงานออกแบบของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ